เอาละโป๊ะเลย โป๊ะ เฮียเวียนซ้ายอ่ะ เอ้ยนี่เวียนฝานี่ นี่เขาเรียกเวียนฝา ไปอีกทีอีกทีนึงอีกทีนึงครับ โอเค ได้แล้วครับ
อยู่
เราไหว้แม่ก่อนครับ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นโอมเพียง แม่นางบอกอยากได้อะไรตกเองอยากได้ปลาก็ตกเองนะลูกเอ้ย <laughs> ไปครับลุยกันครับ กลับเข้าที่เข้าทางแล้วครับมา เฮ้ยโอ้ยไว้ยกยกยกโอ้ย คนละเส้นกัน ครับ ครับ เข้าที่กันแล้วนะครับมาลุ้นกันครับ เดี๋ยวพ่อหยิบเอง ไม่ขาดเปลี่ยนเหรอ เอาเปลี่ยนไหมตัวใหม่ สาเข้าครับเอาสาเข้า นี่ครับ ครับแป๊บเดียวครับเข้าหมาย
เฮียเขาอยากจัดจ้าน
น้ำลายสอครับ ประสาท
ไม่รอดหรอกครับ มีดบ่ค่อยมีดไม่คม
คนกลัวเมีย
นี่มีดคมๆนี่ไม่ขี้เหร่นะประสาทเนี่ยทำจัดโอ้สวย ตามร้านอาหารไม่ได้กินนะ เขาไม่ทำให้กิน ประสาท
เพื่อให้เล่นมั่งดิเล่นคนเดียวไม่มันหรอก
ได้
พอมาบอกว่าพูดเล่น ไหนช้อนไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่มีจานมีอะไรนะครับ เรากินกัน
เชฟเราครับ ง่ายๆ ดิบๆ นี่ วาซาบ
รับทราบ รับทราบ
นี่ เป็นไงครับ สูตรนี้เป็นไงมั่ง
โอ้ ขนาดผงชูรสเราก็แช่แข็งมานะครับ เราไม่ใช่ธรรมดา บอกไว้ก่อน เป็นสูตรของเรา
เราเชฟครับ เชฟตำมะกอครับ ลองดู ลองดู จุจ่า
ซีซามุ ซีซามิ เนื้อมันคล้ายๆเนื้อกุ้งนะ ออกเหมือนเนื้อกุ้ง
ปลาสากครับ ปลาสาก
รับทราบ
แต่ว่ารสชาติไม่ใช่
ไม่เผ็ด
โอ้ คือบ่บอกว่าจะให้ค้าง
นี่ได้อยู่ เขาเอารสชาติ
มันเว้ย
เป็นไงครับ
เยี่ยวมาเลย
เป็นยังไง
เยี่ยวมันไหลมาหาเราไง
ไม่เป็นไรหรอก
ออกมาเลย
จำเอา ไหนถ้วยไปไหน ใส่ส้มตำ
ถ้วยอยู่นู่นแล้ว
เต็มยศ เต็มยศ